โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไตเติ้ลหายยังลูก
ไตเติ้ล
ไตเติ้ล
ไตเติ้ลรู้คุณพ่อใคร
ไตเติ้ลหายยังครับหืม หืมหนูหายยัง หืมทำอะไรอยู่ลูก ปวดท้องเปล่าหายยัง ฮะ
พ่อมาหาตอนลมไม่ดีบอกดิ
ตาเอ๋ อะตาเอ๋อารมณ์ดียังลูก หืม อารมณ์ไม่ดีเหรอ คุณหมอให้นอนอีกคืนเหรอ เอออารมณ์ไม่ดี ทำไรน่ะสายน้ำเกลือพันนะ
โอ้ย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 
ก็หนูดื้ออะดิ
เติ้ลดื้อพ่อบอกเติ้ลดื้อดื้อ
ว้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม คนไข้ดื้อ พาคนไข้ดื้อ เออ
ไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้น
สายน้ำเกลือตึงแล้วลูก
ตึงแล้วลูกตึง
อืม อืม แม่ก็เป็นพวกเสื้อแดง อืม
เป็นไร